พระราชวงศ์ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีจำนวนทั้งหมดเท่าใด มีพระนามว่าอย่างไร สมเด็จพระเจ้าตากสินผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ทรงมีพระราชโอรส พระราชธิดา และมีเจ้านายเชื้อพระวงศ์อีกทั้งตระกูล อันสืบเนื่องจากพระองค์ท่าน ดังต่อไปนี้ ราชสกุลวงศ์ชั้นปฐมวงศ์ก็ได้แก่ 1. สมเด็จพระราชชนนีพระนามเดิมว่าเอี้ยงหรือนกเอี้ยง ซึ่งเป็นที่สันนิษฐานว่าเป็นกุลสตรีในแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ได้สถาปนาสมเด็จพระชนนีเป็นกรมพระเทพามาตย์ ก่อนสิ้นพระชนม์ทรงพระประชวรหนักด้วยพระยอดอัคเนสัน 2. สมเด็จพระน้าเธอพระนามเดิมว่า อัน ทรงสถาปนาพระอิสริยศเป็นกรมหลวงเทวินสุดา เมื่อเปลี่ยนรัชกาลถูกลดพระยศเป็นหม่อมอัน